สนับสนุนโดย
True Online ที่หนึ่งไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
True Digital Park ที่เดียวทุกความเป็นไปได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ข่าวติดปากวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับพบกับผมครับชาติพัฒนกุลการกิจครับ
และเอ่ยภาวินีแสวงสุขค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีน้องเอ๋ยด้วยนะครับโอ้เมื่อวานวันแห่งความรักนะฮะความรักเป็น้ไงบ้างครับเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ โอ เบ่งบานเบ่งบานเนาะ
เบ่งบานนะฮะหลายคนก็บอกนะฮะพูดถึงเรื่องรักก็มักจะเจ็บปวด
ค่ะ เออ
พอจะไปบวชก็จำบทสวดไม่ได้นะฮะ
โอ้โหนี่ตัวเองหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิอ่ะขอมีความสุขในวันแห่งความรักก็แล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆวันนี้มีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างครับ
แม่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะวันนี้นะคะเอยจะพาไปดูชาวบ้านที่หนึ่งชาวบ้านเขาไปขุดค้นพบหินแต่มันไม่ใช่หินธรรมดา
ยังไงฮะ
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้น่าจะเป็นเหล็กไหล
โอ้โห
อะจะอยู่ที่ไหนแล้วจะเจอเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามชมพร้อมกันค่ะ
นอกจากเรื่องของเหล็กไหลที่มาฝากคุณผู้ชมแล้วนะครับจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวกับของร้านคุณตาคุณยายท่านหนึ่งอะ
ค่ะ เออ
ไม่ได้ใส่ถ้วยนะ
อ้าว
ใส่จานนะฮะ
เออ
หรือว่าถ้วยเนี่ยล้างไม่ทันหรือไม่อย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราหาคำตอบพร้อมกันนะครับแต่ที่แน่ๆครับวันพรุ่งนี้เป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปหาแรงบันดาลใจที่วัดโบสถ์ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองกันละกันครับ
ทำไมอ่ะโอ้ ค่ะ โอ้นั่นน่ะสิ
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธาตำบลบางระกำครับในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับทีมข่าวของเราฮะก็ลงพื้นที่ครับไปสอบถามไปพูดคุยกับชาวบ้านนะครับแล้วก็สังเกตนะครับหลายคนก็เดินทางมากราบไหว้จุดธูปจุดเทียนขอพร
ค่ะ อืม
ขอโชคขอลาภครับจากไอ้ไข่ กุมารเทพครับหลังจากก็ให้โชคนะฮะทั้งหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
สังเกตจากความศักดิ์สิทธิ์ ของไอ้ไข่ให้ดีนะฮะน้องเอ๋ย
อืม
ดูจากสิ่งของที่นำมาแก้บนเห็นไหมข้างบนเนี่ย
เออเต็มเลยดู
ชุดทหารนี่ก็เรียงกันแบบนี้นะครับรวมไปถึงรูปปั้นไก่ชนก็มีของเล่นต่างๆอีกมากมายด้วยกันนะครับซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าไอ้ไข่กุมารเทพองค์นี้ครับทางวัดโบสถ์ราษฎรศรัทธาครับอัญเชิญมาจากวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชอ่ะ
โอ้ ค่ะ
มาจากต้นตำรับนะครับเชื่อว่าจะสามารถบรรดาโชคลาภนะครับแก่คนที่มีศรัทธานะครับที่ผ่านมาก็คนเนี่ยได้โชคได้ลาภกันไปหลายครั้งด้วยกันนะครับ
เออ
นอกจากกราบไหว้ขอพรแล้วสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการเขย่าเซียมซีนะฮะไม่ใช่เซียมซีเสียงรักนะเสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
ยังไงคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เอยชอบมากนะเออ
อันนี้ ต้องเขย่านะครับแล้วก็ลุ้นนะฮะให้ไม้เซียมซีตกลงมาพอตกลงมาปุ๊บมันจะมีหมายเลขไง
ค่ะ อ๋อ
หมายเลขปุ๊บก็ไปดูซิว่าเลขนั้นมีความหมายว่ายังไงไปดูก่อนความหมายว่ายังไงดวงดีหรือเปล่าจากนั้นก็นำเลขบางคนก็เอาไปเสี่ยงดวงก็แล้วกันนะครับนี่อยู่ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ไปทำนายดวง อืม อ่ะ ค่ะ อ่า ใครอยู่แถวนั้นก็อย่าลืมแวะไปไหว้กันได้นะคะ
ครับ
อย่างที่บอกค่ะช่วงนี้หลายคนหาที่พึ่งทางใจเพราะว่าพิษโควิด สิบเก้า รอบนี้หลายคนได้รับผลกระทบเหลือเกิน
ครับ
ไม่เว้นแม้แต่นะคะ ศูนย์ช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวของป้านุชค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักเลย น้องหมาน้องแมวเนี่ยแทบไม่มีข้าวจะกินแล้วค่ะ
โอ้โห
ไปดูเรื่องนี้กันเลยนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบ หมู่ที่ หนึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ที่คุณผู้ชมเห็นแห่งนี้ก็คือศูนย์ช่วยเหลือน้องหมาน้องแมว
ครับ
โดยมีคุณนงนุชอารีรัตน์หรือว่าป้านุชนะคะ เป็นเจ้าของบ้าน ซึ่งเจ้าตัวก็เปิดใจกับทีมข่าวแบบนี้ ว่าสาเหตุที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้เยอะเนี่ย เพราะป้าเนี่ยเป็นคนรักสัตว์ ขี้สงสาร พอไปเห็นหมาจรจัดที่ไหนเนี่ยก็ไปตามเก็บมา ทั้งข้างทางก็ดีวัดก็ดีตามถังขยะก็เอามาแล้ว
จากที่ได้เอาหมามาเลี้ยงเนี่ยกว่าร้อยตัวเนี่ยเห็นว่า
ครับ
เอามานะคะตอนแรกเนี่ยป้าเองทำงานมีรายได้ไม่เดือด
วันนี้จะประสบปัญหาอะไรถึงว่า
อ๋อ
ร้อน ก็มีกำลังที่จะสามารถดูแลไหว
ซื้ออาหงอาหารได้เนาะค่รับ
ใช แต่ตอนนี้ป้านุชเองเขาก็อายุมากขึ้น แล้วก็ไม่มีรายได้เหมือนแต่ก่อนมีเพียงเบี้ยผู้สูงอายุที่ได้จากหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
แล้วก็ลูกหลานให้ไว้ใช้จ่ายเล็กน้อยเท่านั้น พอเจอพิษโควิดบอกเลยว่าตอนนี้ยิ่งแย่เลยค่ะ เงินที่มีอยู่ตอนนี้เริ่มจะหมด ไม่มีเงินไปซื้ออาหารให้น้องหมาน้องแมว
ครับ
ซึ่งล่าสุดป้านุชเองเขาก็ไม่อยู่นิ่งนะ เขาไปขอความช่วยเหลือจากนายอำเภอเมืองราชบุรีมาแล้ว ซึ่งท่านก็ได้นำอาหารหมาอาหารแมวนะคะ มาให้เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น แต่ว่าใครเป็นทาสน้องหมาน้องแมว อยากจะช่วยเหลือป้านุชนะคะ สามารถบริจาคเงินได้ที่บัญชีนางนงนุชอารีรักษ์ ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชีฟังดีๆนะคะ เก้าสี่ศูนย์ สองศูนย์สี่ หนึ่งสามเก้าเจ็ด
จากที่ได้เอาหมามาเลี้ยงเนี่ยกว่าร้อยตัวเนี่ยเห็นว่าวันนี้จะประสบปัญหาอะไรถึงว่าต้องไปร้องเรียนทางกรมธรรม
หรืออยากมอบอาหารนำมามอบได้เลยนะคะที่บ้านเลขที่ห้าสิบหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ
ก็ใครสะดวกก็ช่วยๆกันหน่อยเนาะเออคนละถุงสองถุงนะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีได้รับผลกระทบโควิดนะครับอ่ะ
อ่าคนละนิดคนละหน่อย อืม
จากเรื่องน้องหมาน้องแมวที่กำลังได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ
วันนี้แต่งตัวสวยฮะเหมือนเจ้าหญิงเลย
จะพาไปไหนคะบอกเลย
แต่งตัวสวยเหมือนเจ้าหญิงนี่ต้องไปเที่ยวปราสาทนะ
อุ้ยจริงเหรอที่ไหน
แต่ปราสาทที่จะพาน้องเอ๋ยและคุณผู้ชมไปเนี่ย
ค่ะ
น้องเอ๋ยอาจจะสะดุ้งนิดหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
ชื่อว่าปราสาทสัจธรรมนะฮะ
อุ๊ย ตายแล้ว
อ่ะแต่สวยงามแน่นอนนะอ่ะไปชมพร้อมกันเลยครับ
ยังไงอ่ะ โอ้โห
นี่ภาพมุมสูงเป็นไง
สวยจริงพี่แบงค์
เข้าไปในปราสาทแห่งนี้เราจะปลงชี้วิตไหมเพราะชื่อว่าปราสาทสัจธรรมนะครับ
โอ โอ้โห โอ้นั่นน่ะสิ
ปราสาทสัจธรรมแห่งนี้ครับตั้งอยู่ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับบอกแบบนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสุด
ค่ะ
unseen ของจังหวัดนะครับ
ค่ะ
เป็นปราสาทที่ทำด้วยไม้ทั้งหลังอ่ะโอ้โหดูที่มุมสูงสวยงาม
โอ้สวยมากอ่ะจริงๆ
แล้วก็ทะเลก็อยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ
ทะเลใส โอ
แล้วยังบ้อกว่าเป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
และเป็นปราสาทไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยอ่า
โอ้โห
บอกเลยครับใครที่ชอบเที่ยวสายสถาปัตยกรรมเนี่ยห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับเพราะว่าภายในปราสาทแห่งนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้สัมผัสนะครับทั้งความงดงามของศิลปะโดยเฉพาะการแกะสลักไม้ที่มีลวดลายสวยงามทีเดียวนะครับเป็นงานศิลป์ครับจากช่างฝีมือสมัยโบราณครับแสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันในแถบทุกรายละเอียดนะครับ
อืม ค่ะ อ่ะสวยจริงๆ โอ้โหดูดิ โอ
ศิลปะ
้
ทั้งหมดครับเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของศาสนาปรัชญาอารยธรรมวัฒนธรรมของชาวเอเชียตะวันออกนะครับเข้าไปแบบนี้จิตใจสงบร่มรื่นนะฮะนอกจากจะเดินชมสถาปัตยกรรมที่งดงามภายในตัวปราสาทไม้แห่งนี้แล้วนะครับภายในฮะยังมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกครับ
เออ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารสัตว์นานาชนิดก่อนกลับบ้านอ่านี่
โอ้ ยอ่ะ
อันนี้อะไรน้องแพะเปล่านี่
อันนี้เด็กๆชอบอันนี้เด็กๆชอบเป็นพิเศษ
อ่านี่นะฮะ ใครสนใจครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปเที่ยวได้ปราสาทสัจธรรมนะครับอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วตอนนี้บอกแบบนี้นะมีโปรโมชั่น
เออ ค่ะ เอ้ามีโปรด้วยเหรอ
ในช่วงเดือนแห่งความรักฮะ
ค่ะ
ความรักส่วนใหญ่ไปเป็นเป็นคู่ใช่ไหม่
ใช
แต่โปรโมชั่นที่จัดแบบนี้ฮะคู่รักพ่วงคนเหงา
เอาคนเหงาไปด้วยอย่าทิ้งคนเหงาอยู่บ้าน
เอาคนเหงาเอาเพื่อนอีกคนไปด้วยอะไรเงี้ย ซื้อตั๋วสองใบฟรีหนึ่งใบจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เออ
โอ้จริงๆที่เนี่ยสวยมากเออจำได้ว่าเออเคยไปนะแต่ว่าหลายปีมาแล้วแล้วเขามีอีกหนึ่งกิจกรรมขี่ช้างชม
ครับ จริงป่ะ
รอบๆเออสนุกเหมือนกันนะถ้าใครไปนะอย่าลืมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าเนาะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ช้างตัวนั้นมันยังมีชีวิตไหม
หลังหักไปเรียบร้อยแล้วค่ะแหมก็ว่าไป
<laughs> ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกระบี่กันบ้างค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไปขุดค้นพบหินประหลาดเขาบอกแบบนี้เบาแต่แข็งเหมือนเหล็กเลยแล้วก็เชื่อกันแบบนี้ว่าน่าจะเป็นเหล็กไหลค่ะ
ครับ
พาคุณผู้ชมนะคะไปที่จังหวัดกระบี่นะคะได้รับแจ้งจากชาวบ้านทับไซค่ะว่าพบหินประหลาดคล้ายเหล็กไหลค่ะโผล่ในสวนยางพอผู้สื่อข่าวเราไปถึงก็เห็นชาวบ้านในราคาจำนวนหนึ่งเลย กำลังขุดหาเหล็กไหลกันใหญ่เลยภายในสวนของยาสวนยางพาราของนายประเสริฐจันทร์ส่องแสงอยู่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบ ค่ะซึ่งตรงนี้เองมีการขุดปรับตัดเป็นถนนผ่านเข้าไปในสวนยางพารา
ครับ
และจากการตรวจสอบหินก็พบว่าลักษณะของหินเนี่ยเป็นสีดำผิวมันวาวแข็งแต่ว่าน้ำหนักเบา
เออจริงๆเหล็กมันต้องหนักนะ
เออ ใช่
หินก็ต้องหนักนะ แต่นี่เบาเหรอ
ถูกต้องอันนี้เบาแต่ว่าแข็งพอนำไปเคาะกับท่อนเหล็กก็มีลักษณะดังคล้ายกับเหล็กกระทบกันแล้วก็มีรูปร่างต่างๆเนี่ยทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฝังอยู่ในดิน
อ๋อ ครับ โอ้โห
ซึ่งคุณพัชรินชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าเมื่อวานนี้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเห็นชาวบ้านกำลังขุดหาอะไรกันอยู่ก็เลยเข้ามาดูเลยรู้ว่าเป็นเหล็กไหลค่ะก็เลยขอร่วมจอยด้วยขอขุดด้วยแล้วกันซึ่งชาวบ้านก็นำหินที่ขุดได้เนี่ยไปให้อาจารย์ทางด้านไสยศาสตร์ดู
ครับ อ๋อ ครับ
ก็บอกว่าหินนี้เป็นหินเหล็กไหล
ครับ
นิยมนำไปผสมกับมวลสารทำเครื่องรางของขลังค่ะ
ครับ
ส่วนทางด้านของเจ้าของที่ดินคุณประเสริฐเขาเล่าว่า สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยคือให้ผู้รับเหมามาปรับหน้าดินนะแล้วรถแบ็คโฮมันไปขุดโดนอะไรบางอย่างเหมือนกับเสียงดังเลยกระทบกับเหล็กแบบนี้
ครับ อ๋อ
ก็เลยไปดูก็เลยพบเศษหินดังกล่าวจำนวนมากพอชาวบ้านรู้เนี่ยก็ขอมาขุดกันบ้าง
ครับ อา
บางคนก็บอกว่าเป็นเศษหินอุกกาบาตแต่ส่วนใหญ่เชื่อกันว่าเป็นเหล็กไหลนะคะ
ครับ
ซึ่งทางด้านของคณะกรรมการที่ปรึกษาหน่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นก็แนะนำว่าให้ชาวบ้านเนี่ยแจ้งให้ในอำเภอท้องที่ทราบแล้วก็ตรวจสอบก่อนที่ชาวบ้านเนี่ยก็จะมาขุดกันเองแล้วมันจะเสียหายไปมากกว่านี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวแห่กันไปขุดเยอะๆอย่างเงี้ยดินมันทรุดพอทรุดก็ส่งผลกระทบหรือว่าชาวบ้านอาจจะได้รับอันตราย
เออ ใช
และที่สำคัญไปรวมกลุ่มมากๆก็เสี่ยงติดโควิดสิบเก้าด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกันละกันนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวร้านแห่งนี้ฮะไม่ใส่ในชามไม่ใส่ในถ้วย
่ อ่ะช่วงนี้ด้วยเนาะ ค่ะ โอ้
ใส่ในจานแบบนี้
ทำไมอ่ะ
มีที่มาที่ไปเหมือนกันหรือว่าชามแตกอ่ะเดี๋ยวรอชมพร้อมกันในช่วงหน้าครับ
โอ้ ค่ะ
สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
เอาใจสำหรับคนชอบเส้นกันบ้างนะชอบเส้นไหม
ค่ะ ชอบค่ะ ไม่กินเกาเหลา
ไม่กินเกาเหลาใช่ไหมไม่กินเกาเหลากับพี่หรือว่าไง
<laughs> กับทุกคนแล้วกันอะไรอย่างงี้
ครับทุกคนนะฮะ วันนี้จะพาไปกินนะฮะก๋วยเตี๋ยวตายายที่ร้านแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับแต่ว่าร้านแห่งเนี้ยอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้เขาไม่ใส่ในชามไม่ใส่ในถ้วย
ค่ะ เออ นั่นน่ะ
ใส่แต่ในจานนะทำไมถึงใส่ในจานแต่ที่แน่ๆขายดีอย่างมากทีเดียวครับไปเลยครับ
แปลกนะ
ไปชิมก๋วยเตี๋ยวพร้อมกันครับร้านแห่งนี้ครับก็มีคนมารอคิวกันตั้งแต่เช้านะครับไปทำความรู้จักครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวตายายครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับก็จะมีลูกค้าเนี่ยนะฮะแวะเวียนมาอุดหนุนตลอดทั้งวันนะฮะบรรยากาศที่ร้านก็ร่มรื่นครับอยู่ใกล้บริมแม่น้ำน่านนะฮะ
ค่ะ อืม สบาย
สามารถชมวิวไปด้วยทานก๋วยเตี๋ยวไปด้วยฮะโอ้โหยิ่งเพิ่มความอร่อยเห็นไหมฮะนี่
ๆเออ
ซึ่งก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแห่งนี้ฮะเป็นสูตรโบราณดั้งเดิมฮะ
ค่ะ
มีทั้งน้ำใสก็มีต้มยำก็มีนะฮะและยังมีก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีและที่พิเศษสุดคือทางร้านนะจะมีเมนูเสริมเพิ่มเติมในแต่ละวัน
เออ อ๋อ
หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละสัปดาห์นะฮะก็เช่นมีเย็นตาโฟวันนี้มีบะหมี่เกี๊ยววันนี้มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะฮะก็แล้วแต่ละวันนะเออนี่ไงใส่จาน
มีเสริมมาให้อีก อา เออ
จานแบบนี้น่ากินมากเลยนะ
มันก็ดูแบบดูน่ากินนะเออ
ดูสิทั้งหมูแดงทั้งโอ้โห
ค่ะ
อ่ะไปสอบถามคุณตาปรมะครับภูลพิชนวัยเจ็ดสิบปีเป็นเจ้าของร้านครับแล้วก็ลูกชายที่ชื่อว่า
ก็คือว่าตอนแรกอะค่ะคือทำก๋วยเตี๋ยวใส่ถ้วยปกติ
นายณัชชาครับบอกแบบนี้ครับว่าที่ร้านเนี่ย
แต่ว่าเผอิญทีเนี้ย เหมือนลูกค้าพอเวลาเขาจะรวมเขาจะชอบใส่เอง
ก็ขออภัยที่บ้านนะฮะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ
ค่ะ
ส่วนภาชนะทำไมไม่ใช้ชามไม่ใช้ถ้วยนะครับก็ใช้จานก้นลึกใส่ก๋วยเตี๋ยวแทนนะครับเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยก็ใส่ชามใส่ถ้วยเหมือนกันมีลูกค้ามาสั่งสองถ้วย
อืม ค่ะ
พอจากนั้นก็มาเทรวมกัน
อะ
น้ำซุปมันก็ล้น
อ๋อชามมันใส่ไม่พอ
เออก็เลยบอกว่าเอย มันใส่ไม่พอก็เลยแบบเป็นจานแต่ว่าหลุมลึกหน่อยอะไรนะแล้วก็แบบกว้างๆขนาดใหญ่แบบนี้มันก็เลยซดน้ำก็ได้
อา ค่ะ ปรุงง่ายด้วยนะเออ
สะดวกต่อการในปรุงด้วยฮะก็เลยเปลี่ยนมาใช้จานก้นลึกแทนนะฮะ
ค่ะ
ส่วนราคาขายนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงหกสิบบาทอันนี้คือราคาจานหรือว่าราคาอะไรฮะ
<chuckles> ราคาอาหาร
นะ ราคาอาหารราคาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะฮะ
หกสิบน่าจะพิเศษเยอะๆอะไรอย่างงี้
ยี่สิบห้าแล้วก็ถ้าพิเศษก็หกสิบเนี่ยนะฮะ
อา
ซึ่งใครสนใจฮะไปชิมได้ฮะก๋วยเตี๋ยวโบราณสูตรดั้งเดิมฮะไปอุดหนุนนะฮะก๋วยเตี๋ยวตายายบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าหมู่หกตำบลจอมทองเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเปิดขายทุกวันนะเก้าโมงเช้านะฮะถึงนู่นฮะบ่ายสามโมงเย็น
ค่ะ
บางครั้งบ่ายสองก็หมดแล้วนะน้ำซุปก็หมดแล้วนะไปไม่ถูกก็โทรศัพท์ไปก่อนฮะดังแบบนี้แล้วนะศูนย์หกสอง
เออ อืม
หกสี่สอง แปดเก้าสี่สี่นะครับ
อา ไปกันได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนปิดรายการวันนี้เรามีเรื่องเฮงๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความเฮงค่ะ True Point เขาเลยใจป้ำนะคะ แจกอั่งเปา หนึ่งร้อย ล้านคะแนนค่ะ หนึ่งเบอร์รับไปเลย สิบ คะแนน เรียกว่าแจกใหญ่รับปีใหม่จีนกันไปเลย และสามารถนำคะแนนไปแลกของรางวัลปีวัวของขวัญนะคะ ปีวัวทองได้ทันที
ครับ
แนะนำว่าให้เข้าไปที่แอป TrueID ใครยังไม่มีก็ดาวน์โหลดแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็กดรับสิทธิ์อั่งเปาที่ปุ่มปุ่มกลมๆแดงๆอันนี้ พอรับเสร็จแล้วก็สามารถนำ True Point ไปแลกของได้ทันที และเขาก็เตรียมไฮไลท์ไว้ให้กับคุณลูกค้า True ทุกคนอยู่แล้ว แลกได้ทั้งค่าเน็ตค่าโทร แลกสิทธิ์เล่นเกมชิงทองคำลุ้นของแบรนด์เนมและยังเตรียมดีลสุดว้าวให้แลกได้ทุกวันทั้งกินทั้งใช้แต่ว่าคุณจะกดรับอั่งเปานี้แล้วก็ใช้คะแนนได้ระหว่างวันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะเข้าไปเลยค่ะแอป TrueID ครบเลยอยากบันเทิงก็มีอยากได้ของฟรีก็มาเฮงเฮงเฮงรับตรุษจีนแล้วกันเนาะ
โอ้โห โอ้โห นี่ปกติเนี่ยพอยพี่ไปแลกอะไรรู้ไหมข้าวหน้าหมูอะ
อืม อะไรคะ อันนี้คือชอบเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลยฮะส่วนรายการลุยกองข่าววันนี้ครับเดี๋ยวน้องลูกปัดนะฮะจะพาไปรู้จักกับกีฬา
ค่ะ
extreme นะที่กำลังกลับมาฮิตอีกแล้วนะฮะ
เออ
ก็คือเซิร์ฟสเก็ตนะฮะเป็นเซิร์ฟบกกีฬา
จริง
extreme บนบอร์ดแบบนี้นะฮะต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายในการบังคับควบคุมความเร็วและการทรงตัวอ่าน้องปัดทรงตัวอยู่ไหมเนี่ยดูดิโอ้ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะอันนี้
รอดไหมเนาะเออ
ส่วนราคาโอ้ยนี่ไงหงายหลังอีกแล้วพูดยังไม่ทันจบเลยนะฮะอ่ะรอชมพร้อมกันได้นะครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับกับสาวเซิร์ฟสเก็ตนี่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 
ค่ะ ค่ะ
น้องเอ๋ยเล่นเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นกลัว
เหรอฮะ อ่ารอชมพร้อมกันนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับข่าวติดปากผมน้องเอ๋ยและทีมงานต้องลาไปก่อนขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ